ในปีพุทธศักราช 2325 หลังสิ้นสุดสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี แผ่นดินสยามก็ได้พบกับแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณอีกครั้ง ณ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันออก กรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่ ภายใต้พระบรมโพธิสมภารแห่งปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แผ่นดินสยามในช่วงต้นรัตนโกสินทร์นั้น แม้จะมีราชธานีใหม่ที่มั่นคง แต่ก็เปรียบเสมือนผู้ป่วยที่เพิ่งฟื้นไข้ ยังคงต้องการเวลาในการรวบรวมไพร่พล สะสมเสบียง และสร้างความปึกแผ่นขึ้นอีกครั้ง แต่ทว่าพายุร้ายแห่งสงครามมิเคยปราณีผู้ใด และมันกำลังก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ณ กรุงอังวะ พระเจ้าประดุง กษัตริย์ผู้ทะเยอทะยานแห่งราชวงศ์ทองบอง ผู้ซึ่งพิชิตแคว้นยะไข่ และแว่นแคว้นน้อยใหญ่รายรอบได้สำเร็จ ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสร้างจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ให้โลกได้ประจักษ์ และในสายพระเนตรของพระเจ้าประดุง สยามประเทศที่เพิ่งก่อตั้งขึ้น คือเป้าหมายอันโอชะที่จะแสดงแสนยานุภาพ และลบรอยแค้นที่เคยพ่ายแพ้ต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในอดีต ปีพุทธศักราช 2328 พระเจ้าประดุงได้ระดมไพร่พลครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์พม่า ว่ากันว่ามีจำนวนพลมากถึง 144,000 นาย จัดเป็นมหาสงครามที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน โดยมีพระราชประสงค์จะบดขยี้สยามให้ราบเป็นหน้ากองในคราวเดียว ยุทธศาสตร์ของพระเจ้าประดุงนั้นมิใช่การเดินทัพทางเดียวดังเช่นที่เคยเป็นมา แต่เป็นแผนการอันซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัว ประดุจคีมเหล็กขนาดมหึมาที่ต้องการบีบสยามให้แหลกคามือ แผนการนี้คือการยกทัพเข้าตีกรุงรัตนโกสินทร์พร้อมกันจากทุกทิศทาง แบ่งกำลังออกเป็น9ทัพใหญ่ อันเป็นที่มาของชื่อสงคราม9ทัพนั่นเอง ทัพที่1นำโดยแกงวุ่นแมงยี เป็นทัพหน้า มีกำลังพล 10,000 นาย มีเป้าหมายบุกเข้าทางด่านเจดีย์3องค์ มุ่งตรงมายังเมืองกาญจนบุรี เพื่อเป็นทัพแรกที่เปิดศึกและยังเชิงกำลังของฝ่ายสยาม ทัพที่2เป็นทัพหลวง ซึ่งพระเจ้าประดุงคุมทัพมาด้วยพระองค์เอง มีกำลังพลมหาศาลที่สุดถึง 50,000 นาย ยกตามทัพที่1เข้ามาทางด่านเจดีย์3องค์เช่นกัน เป็นกำลังหลักในการเข้าตีกรุงรัตนโกสินทร์ ทัพที่3นำโดยวังหน้าพระมหาอุปราชา พระราชโอรสของพระเจ้าประดุง มีกำลังพล 30,000 นาย เป็นทัพหนุนของทัพหลวง ทัพที่ 4 นำโดยเมียนวุน มีกำลังพล 10,000 นาย ยกจากเมืองทวาย เข้าตีหัวเมืองปักใต้ฝั่งตะวันตก ตั้งแต่เมืองกระบุรี ระนอง ชุมพร ไปจนถึงเมืองนครศรีธรรมราช ทัพที่ 5 นำโดยเนเมียวุนนอง มีกำลังพล 5,000 นาย ยกเข้าตีเมืองราชบุรีโดยเฉพาะ เพื่อตัดกำลังสนับสนุนจากทางใต้ และสร้างความปั่นป่วนให้แก่ราชธานี ทัพที่ 6 นำโดยสโดสิริมหาอุจจนา พระราชนัดดาของพระเจ้าประดุง คุมกำลังพล 12,000 นาย บุกจากเมืองเชียงแสน เข้าตีหัวเมืองฝ่ายเหนือ ตั้งแต่เมืองลำปาง สวรรคโลก สุโขทัย ลงมาจนถึงเมืองพิษณุโลก ทัพที่ 7 มีกำลังพล 7,000 นาย ยกตามมาสมทบ ทัพที่ 8 และทัพที่ 9 นำโดยเกลียงโบและแมงยีแมงจอของ คุมกำลังพลรวมกัน 10,000 นาย คอยเป็นทัพหนุนและเข้าตีหัวเมืองเล็กๆ ทางภาคเหนือ เพื่อป้องกันไม่ให้หัวเมืองล้านนาส่งกำลังมาช่วยกรุงรัตนโกสินทร์ไพร่พลรวมทั้งสิ้นเกือบ 150,000 นาย เคลื่อนทัพประดุจคลื่นมหาสมุทรที่ถาโถมเข้าใส่ชายฝั่งสยามจากทุกทิศทาง ข่าวนี้เมื่อมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ย่อมสร้างความตื่นตระหนกให้แก่ผู้คนเป็นอันมาก